โอ้โห auto focus แบบ smooth เห็นไหมดู นี่ แบบ smooth ไม่กระชากนะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ 40 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ดีมาก โดยเฉพาะแสงน้อยนะครับ เรื่องการเก็บ detail การเก็บท้องฟ้าต่างๆนานา ขุดรายละเอียดแสงน้อยได้ดี นี่คือกล้องหน้านะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ เซ็นเซอร์ที่มีระบบอะไรต่างๆนานาครับ ยังไงก็ร้อน ตัวนี้เนี่ยถามว่าเอาอยู่ไหม ก็ไม่ ก็มันก็ขึ้นเร็วครับ แต่ว่าถ้าว่าเทียบกับแบรนด์อื่นมันก็ยังน้อย อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ หลังจากนี้อีกเป็นเดือนๆเราไป test อีกทีหนึ่งนี่คือโฟกัสแบบติดตาม ดูนะ เห็นไหม ตามปุ๊บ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 เลย นี่ มาจอนี้ปุ๊บ มาจอนี้ มาข้างๆตรงนี้ก็ยังโฟกัสอยู่เห็นไหมพื้นหลังก็เบลอ เนี่ยมาปุ๊บ เอาออกสิ หาย เอาเข้ามาใหม่ จับ เห็นไหมเนี่ยผมเอาไปลองเล่นดูมาดีมากๆนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กลับสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการรีวิว Samsung Galaxy S22 Ultra ตัวนี้เนี่ยขายดีมาก ๆ ในกลุ่มนี้เทรดกันกระจุยนะครับ แล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเว็บ samsung.com ไม่รู้ว่าตอนนี้เติมของหรืออะไรนะ แต่สำหรับผมได้วันที่ 4 มีนาสั่งไป 2 ตัวสีแดง แล้วก็สีฟ้าเป็นสีพิเศษนะครับ สีพิเศษจะมี 3 สี เพิ่มอีกสีหนึ่งคือสีกาไฟ ตัวที่อยู่ในมือผมคือสีเขียว ตัวนี้เป็นเครื่องทดลองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ โอ้โห ส่งมาให้เล่นประทับใจมาก ๆ ตอนนี้เนี่ยมีโปรเทรดที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยขายของก่อนเลยนะครับ กับแคมเปญเก่าแลกใหม่ก็คือเทรดนั่นแหละ ใครมี Galaxy รุ่นเก่าเอาไปแลกรุ่นใหม่ สมมติว่าคุณเทรดได้ 10,000 บาท เขาเพิ่มอีก 5,000 บาททันทีนะครับ ซึ่งบางทีบางคนเนี่ยโหดีกว่าไปขายมือ 2 ประกาศขายเสียเวลาครับ เอาไปเทรดแลกแคมเปญเยอะแยะมากมาย แม้สภาพจะไม่สมบูรณ์นะเขาก็ตีให้เลยนะครับในราคาที่เยอะเมื่อจองผ่าน samsung.com Samsung Experience Store และก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ ตัวนี้ S22 Series จะวางขาย 4 สีได้แก่ Phantom Black Phantom White Green แล้วก็สี Pink Gold เดี๋ยวเอามาให้ดู โอ้โห แฟชั่นแบบอย่างสวยอ่ะ สีมันเป็นสีด้านมีกระจก Gorilla Glass Victus Plus ด้วย สีชมพูสวยมาก วางขาย 2 ความจุ RAM 8 Storage 128 อยู่ที่ 29,900 บาท แล้วก็ RAM 8 Storage 216 อยู่ที่ 31,900 บาทสำหรับ S22 S22 Plus ก็มีสีเหมือนกับ S22 นะครับ แล้วก็วางขาย 2 ความจุด้วยกัน RAM 8 Storage 128 อยู่ที่ 34,900 บาท RAM 8 Storage 216 จะวางขายอยู่ที่ 36,900 บาท แล้วก็ S22 Ultra นะครับพระเอกของเราในวันนี้ วางขายด้วยกัน 3 ความจุครับ RAM 8 Storage 128 อยู่ที่ 39,900 บาท RAM 12 Storage 216 อยู่ที่ 43,900 บาท แล้วก็ RAM 12 Storage 512 อยู่ที่ 47,900 บาท ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่มความจุเป็น Micro SD card ได้นะครับ ฉะนั้นซื้อก็ซื้อแบบอัพความจุไปเลยนะครับผม แต่นี่คือราคาเต็มที่ผมพูดไปจริงๆ มันมีลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นมากมาย นี่คือช่วงของการขายของขอขอบคุณครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่อง Dimension มันจะกว้างกว่า S21 Ultra เพราะว่าเราได้ test ไปแล้วนะครับ มันจะมีขนาดที่กว้างกว่าประมาณ 2 มิลนิดๆ แต่ว่าน้ำหนักมันเท่ากันคือ 227 กรัม เมื่อผมชั่งนะครับ ผมไม่ได้ดูตามสเปค เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เป็น Sub 6 แล้วก็ Millimeter Wave อะไรพวกนี้ แต่ของเราผมวัดกับน้ำหนักชั่งเลย 227 เท่ากัน 2 เครื่องนี้ แต่สิ่งที่ได้ดีกว่านั้นคือ S22 Ultra เขาจะมีปากกาเสียบเข้ามาให้ในนี้อยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยแฟนคลับโน้ตเนี่ยเอาไปเทรดเยอะมากโน้ต20 Ultra อะไรพวกนี้โหเทรดกันกระจุย เพราะว่าคนใช้ปากกาคือใช้ปากกาอยู่ดีครับ มันไม่มีคู่แข่ง แต่พอ S21 Ultra เนี่ยครับมันต้องซื้อเคสตัวนี้ของ Samsung แล้วก็มีปากกาเพิ่มมาอีก ฉะนั้นน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ 45 กรัม ฉะนั้นใส่ลงไปเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ที่ประมาณ 270 กรัมโดยประมาณ ซึ่งมันก็จะมีน้ำหนักและความหนาที่กว้างกว่าเห็นไหม ฉะนั้นเมื่อคุณเอา S22 Ultra ไปใส่เคส มันก็จะมีความหนาที่พอๆกัน แต่ความกว้างของเครื่องเนี่ยจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งการจับถือผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณจับ S21 Ultra แล้วใส่ปากกามาจับไม่ได้ซีเรียสพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็ความบางเนี่ยเท่ากันคือ 8.9 มิล นี่คือเรื่องของ Dimension มันก็จะมีความเหลี่ยมความอะไรเหมือนโน้ตเลยนะครับ S22 Ultra ก็คือเขายุบรวมกันนั่นแหละนะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อน S21 Ultra ทีนี้มาเรื่องของการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ใช้จอที่มีความ peak brightness เพิ่มจากเดิม S21 Ultra นี่ peak สูงสุดอยู่ที่ 1,500 ตัวนี้ peak สูงสุด 1,750 มีเทคโนโลยีในการทำสีให้มันยังสดอิ่มและมีความเที่ยงตรงอยู่ หมายถึงว่าเวลาคุณตากแดด หรือมันแสดงคอนเทนต์ที่แปรผันตามสภาพอากาศ อย่างเอาไปกลางแจ้งอะไรเงี้ยแล้วมันโดนดันจอแบบสว่างมากๆเนี่ยสีมันยังคงความดีอยู่ นี่คือเทคโนโลยีมันนะครับ ใครที่ดูการเปิดตัวก็น่าจะรู้ อ่ะ เราพูดง่ายๆว่าถ้าใช้งานกลางแดดเนี่ย เป็นจอที่สว่างมากๆอีกจอหนึ่งครับ เทียบ iPhone 13 Pro Max ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่า S21 Ultra มันก็สว่างมากแล้วนะครับ และการใช้งานของผมตัวนี้เนี่ย มันอัปเกรดจอมาจากเดิมเนี่ยสามารถ refresh rate ได้ตั้งแต่10 Hz ถึง 120 Hz ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะสามารถ refresh rate ได้ตั้งแต่1 Hz ถึง 120 Hz แต่ณปัจจุบันเนี่ยเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยยังไม่ได้ต่ำจนถึง1 Hz นะครับ ผมไม่รู้ว่าอาจจะมีอัปเดตต่างๆนานามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ใช้อยู่เจอได้ต่ำสุดคือ 24 Hz เท่าที่ผมเจอนะครับ เจอไปครั้งเดียวตั้งแต่ใช้มา แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ใช้งานไง เพราะว่าตอนนี้ยังเรียนรู้แบตยังไม่เต็ม 100% นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวหลังจากนี้เป็นเดือนเป็นหลาย ๆ เดือนอัปเดตมาเหมือน S21 Ultra เราก็อัปเดตไปเรื่อย ๆ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมีมาแน่นอน ซึ่งตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยอัตราการ refresh rate เนี่ยมันก็จะแปรผัน แล้วก็จากที่เทียบมาจากหลาย ๆ แบรนด์ที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 1 เหมือนกัน แล้วก็ใช้หน้าจอที่เป็นสามารถ refresh ได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะมีอัตราการ refresh rate แบบรวดเร็วมาก ๆ แล้วก็ยังจะคงความแบบร้อยขึ้นอยู่ตลอด เพราะว่าเวลาเราแตะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเด้งเป็น 120 ทันทีครับ เนี่ยมันจะเด้งเป็น 120 ทันที ซึ่งในแบรนด์อื่น อย่างเช่น ล่าสุดที่ผมซื้อมาเนี่ย แตะปุ๊บมันจะค่อยๆ ขยับขึ้นไปทีละ step นะครับ คือมันจะค่อยๆ ลื่น แต่ว่า Samsung เนี่ย เห็นไหมว่ามัน smooth มาก มัน smooth แบบ คือมันพร้อมที่จะเร็วตลอดเนี่ย สมมติว่าเราเข้า Facebook เนี่ย มันจะ run ที่ 120 ตลอดเลยครับ เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่เล่น Facebook เนี่ยมันต้องไถ เห็นไหม อย่างนี้ปุ๊บ พอเราเข้า YouTube ปุ๊บ มันก็ยัง run แบบ เนี่ยสวิตช์ไป 80 100 เร็วๆ เพราะว่ายังไง เพราะว่าคนที่เล่น YouTube จอเล็กแบบนี้คนต้องเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ นี่เขาก็สามารถที่จะเลื่อนเห็นไหมมันก็จะตีเป็น 120 เฮิร์ตซ์แต่เมื่อคุณพลิกปุ๊บอันนี้หลายๆคนคงทราบแหละผมมาทำให้ดูนะครับ พอพลิกมาด้านนี้ปุ๊บ แล้วว่าเราเล่นเล่นอย่างนี้ครับปุ๊บ มันจะขยับ frame rate ลงมา เพราะเขารู้แล้วว่าเราเล่นในแนวนอนเนี่ยเราไม่สามารถเลื่อนอ่านคอนเทนต์ได้เห็นไหมมันก็จะ run อยู่ที่ 30 frame rate ประมาณนี้ยังไงถ้ามันมีการอัปเดตอะไรแก้กว่านี้เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ นี่คือเรื่องของการ refresh rate แล้วก็ความร้อนนะครับ เท่าที่เล่นในห้องแอร์หรือว่าไม่เปิดแอร์ในห้องนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเอาไปเล่นแบบกลางแจ้งจริง ๆ จังๆ สักทีนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ฤดูร้อนนะเราอยู่ในห้องแอร์ มันจะองศาจะไม่เกินประมาณ 38 39 แบบโหลดหนักๆเลยนะ โหลดเกม Genshin โหลดอะไรพวกนี้นะครับ ความร้อนมันก็จะออกมาทางข้างเครื่องตรงนี้ ค่อนข้างจะร้อนข้างหลังเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ข้างๆเนี่ยร้อนมาก คือตัวนี้เนี่ยมีการออกแบบระบบระบายความร้อนมา ในงานเปิดตัวเขาบอกแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเอาไปเทียบกับ Snapdragon 8 Gen 1 ที่เป็นตัว Gaming Phone หรือเป็นตัวที่ทำมาสำหรับเล่นเกม ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรองไม่เยอะครับ คือหมายถึงว่าการจัดการพลังงานเนี่ยมันร้อนเร็วก็จริงมันขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีเคส ถ้ามีเคสเนี่ยมันจะยังไม่โดนแผนมาถึงมือหรอก มันจะร้อนมาแค่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็ร้อนเร็วระบายเร็ว จริง ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงการใช้งานความร้อนเรื่องต่อไปคือเรื่องกล้อง ผมขอเข้าเรื่องกล้องก่อนแล้วกัน เรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะครับพัฒนากล้องมาได้ดีกว่า S21 Ultra ค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโหมด Portrait ที่เพิ่มการถ่ายสัตว์มาถ่ายคนมา แล้วก็มีโหมด Portrait ที่เป็นสตูดิโอแบบใหม่มา สามารถปรับ Lighting ได้ว่าคุณจะเอาแสงอาทิตย์ส่องตรงนี้ หน้าตรงนี้ต้องสว่าง แล้วก็เพิ่มระดับความสว่างได้อย่างเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ต้องขอชมซัมซุงที่ทำโหมด Portrait มา เพราะว่าโอ้ทุกวันนี้เนาะเขาไปร้านกาแฟไปร้านคาเฟ่บ่อย ใช้โหมดเนี้ยเยอะมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจากที่ไปถ่ายเทียบมาดีกว่า gen เดิมค่อนข้างเยอะโหมด Portrait ตัดขอบเนียนกว่าเดิมเยอะ ซึ่งในงานเปิดตัวบอกไปแล้วว่าตัว NPU เนี่ยพัฒนาดีขึ้นก็คือ Neural Processing Unit เนี่ยมันทำงานประมวลผลทุกอย่าง แล้วก็ความคมดีขึ้น สีสันดี ถ่ายคนดีกว่าเดิม แต่เราไปเทียบกับ iPhone 13 Pro Max อันนี้อยู่ที่คนชอบ ตัวนี้มันจะออกแนว contrast แนวแบบเข้มๆ ถ่ายคนกับวิวจะสวยแต่ iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะเป็นแบบแนวถ่าย Portrait เลยคือแบบนุ่มนวลไปเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่คนชอบ แต่ถ้าให้ผมรู้สึกใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมชอบ iPhone 13 Pro Max มากกว่า ในเรื่องของการถ่ายคนนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปปรับแต่งเพิ่มเติมให้มันนุ่มนวลขึ้นมันก็สู้ได้เลย แต่เรื่องของการซูม ultra wide โหคุณกินไปเต็มๆนะครับทำมาแบบฟาดเรียบจริงๆนะครับ แล้วก็ในงานเปิดตัวเขาบอกแล้วว่าเขาถ่ายกลางคืนเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งในระดับ High End ที่ถ่ายกลางคืนได้ดีมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวรูปหลังจากนี้ที่ผมจะขึ้นมาก็คือการถ่ายตอนเช้า แล้วก็ตอนกลางคืนจะขึ้นมานะครับ เทียบกับตัวเดิมแล้วกัน เอาไปถ่ายมาทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เป็นรูปตอนเช้าที่เอาไปถ่ายมาร้านกาแฟ สวนนะครับที่มีท้องฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเก็บมาสวยงามมากๆ แล้วก็ถ่ายอาหารถ่ายอะไรพวกเนี้ยสีออกมาสวยคมชัดกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย nightography นะเขาเน้นเรื่องการถ่ายกลางคืนมากๆนะครับ รุ่นนี้ทำมาได้คมชัดมากมากกว่ารุ่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์หลักนะครับ ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าเดิม ถ่ายออกมาแบบสว่างเลย คุณไม่ต้องมากดโหมดกลางคืนนะ เอาแค่โหมดธรรมดาของมันเนี่ย auto กดเข้ากล้องแล้วกดถ่ายนะครับ มันสามารถทำแบบรูปมาได้แบบสว่างเลย แล้วก็ท้องฟ้าเก็บมาท้องฟ้าไม่ฟุ้งไม่น้อยไม่อะไรคือทำมาได้ค่อนข้างดี ยิ่งเป็นโหมดถ่ายกลางคืนครับ ออกมาแบบสว่างเนี่ยถ่ายออกมาแบบสว่างเลยนะครับ อันนี้คือไปถ่ายในชีวิตประจำวันถ่ายเล่นๆนะครับ แล้วก็โหมด portrait คนเนี่ยเจ๋งมากๆ สามารถถ่ายคนมาได้skin tone ที่ดีกว่ารุ่นเดิมๆนะครับ ไปถ่ายมาจนบางทีคนที่ใช้ iPhone อยู่มาดูในเครื่อง Galaxy ไม่ว่าจะเป็น S22 Ultra หรือเป็น S22 Plus ที่ผมเอาไปถ่ายมานะครับนางแบบคือสวยมากนี่ นี่ครับถ่ายนางแบบมาเห็นไหมมันสามารถที่จะปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้นะครับปุ๊บนี่คือโหมด Portrait ใหม่ของเขาคือเป็นสตูดิโอใหม่ เรากดโฟกัส refocus ได้นะ คุณจะ refocus ไปโฟกัสด้านหลัง หรือโฟกัสด้านหน้าได้โอ้โหมันทำตัดขอบมาได้เนียนกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับ แบบฉลาดมากๆอ่ะ ปุ๊บนี่คือโหมดสตูดิโอแบบใหม่ คุณสามารถกดตรงนี้เพื่อเพิ่มแสงตรงนี้เห็นไหมเพิ่มแสงตรงนี้คุณเพิ่มให้มันหน้าขาวๆตรงนี้ โอ้โห มันดีกว่าเดิมเยอะมากครับ คือ Portrait Samsung มันดีกว่าเดิมเยอะจริงๆเนี่ยกดใช้เห็นไหมปึ๊บดูตัดขอบครับ ดูผมที่เป็นจะงอยมาตรงนี้ครับ โอ้โห ต้องชื่นชมนะครับ ต้องชื่นชมว่ากล้อง gen นี้เนี่ย ปล่อย S21 Ultra มาซะนานนะครับ ให้คนอื่นเข้ามาฟาดเขา ตอนนี้ฟาดกลับนะครับ คือแบบเจ๋งมากๆ ถ่ายมายังหล่อนะครับ ยังกับดงบังคิงกิก็ว่ากันไป นี่คือเรื่องของการถ่าย portrait แล้วก็ต่อไปคือโหมดลบเงา อันนี้ผมอ้างอิงจากพี่พัฒเลยนะครับ ดอยแซน แกไปถ่ายอาหารมาแกบอกว่าโหมดเนี่ยมันสามารถที่จะลบเงาได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วผมลองไปถ่ายมาแล้วผมลบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากคือ ผมไปถ่ายรองเท้าในห้างมามันจะมีพวกรองเท้าพวกอะไรเงี้ยที่เราจะต้องถ่ายมารองเท้าแบบเนี้ยถ่ายมานี่นะครับ มันเป็นเงาที่แบบเขาจัดแสงแบบนั้นอะเงามันต้องตกมาใช่ไหมคุณกดแก้ไขครับ แล้วคุณก็มากดด้านข้างเนี่ย เห็นไหมมันจะมีตัวลบวัตถุกดไปปึ๊ก มีลบแสงสะท้อนได้ด้วย เวลาถ่ายกับกระจกที่มันสะท้อนมา มันลบสีสัน หรือลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกที่มันสะท้อนจากกระจกทำให้แสงสะท้อนมันเยอะเกินไปทำให้รูปมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ ลบแสงสะท้อนออกได้ ลบวัตถุที่มีสีแบบแป๊ดเกินขึ้นมาออกได้ ตัวนี้ครับกดลบเงา มันจะประมวลผล ไหม เสร็จปุ๊บเฮ้ยจอสมันออกไปแล้วจอสและดูครับ detail อันนี้มันแล้วแต่รูปด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นเงาชัดเจนอ่ะมันลบเงาออกค่อนข้างดีมากเดี๋ยวผมจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะบันทึกนี่ดูเปลี่ยนกลับครับ ดูเปลี่ยนกลับครับปุ๊บโอ้โหเงาแบบเพียบเลยเนี่ยลบแบบเจ๋งมากครับอ่ะดูรูปนี้ผมลบให้อีกปุ๊บกดลบ หายโอ้โห คุณผู้ชมตบมือให้เขาสิครับโอ้โห อันนี้ลบเงาคือส่วนมากจะได้ใช้ตอนที่เราไปถ่ายอาหารจริงๆเหมือนที่พี่พัฒน์แกบอกเลยคือผมไปถ่ายอาหารจริงๆเวลาเขาจัดแสงไฟมันลงมากลางหัวพอดีแต่เราต้องการถ่ายบนโต๊ะให้มันเห็นอาหารแบบหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีแสงที่เราอ่ะเข้าไปเราก็ไปลบเงาได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลบแบบออกหมดทุกอย่างแต่มันก็ภาพดีขึ้นกว่าเดิมถ้าไปเทียบกับตัวอื่นนี่ก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ่ายกับข้าวมาเยอะแยะมากมายนี่คือโหมดลบเงานะครับทีนี้คุณภาพของการซูมเนี่ยดีขึ้นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนดีกว่า S21 Ultra กว่าครึ่งเดี๋ยวเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับยิ่งเป็นตอนแสงน้อยเนี่ยผมไปถ่ายเอาในงานเลยโอ้โหเขาจัดแบบแสงน้อยมากมีแสงลิบหลี่มาแค่หน้าต่างแค่นั้นแล้วเราก็ใช้เลนส์หลักจนไปซูมแบบคูณ 10 ไปเลยครับชัดกว่าชัดเจนครับตัดขอบดีเก็บ detail dynamic range ชัดเปีย S21 Ultra ว่าดีแล้วเนาะตอนที่เรารีวิวไปขนาด S21 Ultra เนี่ยรุ่นใหม่ๆที่ทำซูมมาเนี่ยจะต้องเป็นปลายปีถึงจะเอามาฟาดมันได้นะครับแต่ตัวนี้คือทำมาดีกว่านะครับโหแสงน้อยก็ถ่ายได้ดีมากๆนี่เขาชูโรงเรื่องการแสงน้อยเลยนะคมกว่าเดิมชัดกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide อะไร Ultra Wide มันโหดอยู่แล้วและ Ultra Wide ก็มี Auto Focus นะครับสามารถถ่ายเนี่ยระยะใกล้ๆเป็น Auto Focus ดีอยู่แล้วอันนี้ทีนี้มาเรื่องวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันพอๆกันกับ S21 Ultra แต่เรื่องวิดีโอเนี่ยแตกต่างชัดเจนครับกล้องหน้าวิดีโอก่อนเลยอัดได้แบบ 4K 60 frame rate เปิดความเสถียรวิดีโอคือกันสั่นได้ด้วยโอ้โหวิดีโอเนี่ยเขานิ่งมี auto focus แบบนี้ โอ้โห auto focus แบบ smooth เห็นไหมดู นี่ แบบ smooth ไม่กระชากนะครับเซ็นเซอร์ใหญ่ 40 ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ดีมากโดยเฉพาะแสงน้อยนะครับเรื่องการเก็บ detail การเก็บท้องฟ้าต่างๆนานาขุดรายละเอียดแสงน้อยได้ดีนี่คือกล้องหน้านะครับกล้องหลังตัวนี้ก็อัปเกรดชุดกันสั่นผมพูดง่ายๆคือชุดกันสั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวในต่างๆนานาอัปเกรดมากันสั่นได้ดีกว่าเดิมถ่ายวิดีโอได้ดีกว่าเดิมเลนส์หลักเลนส์ ultra wide แล้วก็แสงน้อยไปดูวิดีโอกันเลยครับแสงน้อย
4K 30 นะครับ แสงมาก ๆ ตอนนี้ตอนกลางวันนะครับ ต่อวิดีโอ 4K 30 นะครับ ดู detail ครับ การเก็บ Dynamic Noise เห็นไหม ทดสอบวิดีโอ Portrait นะครับ ค่อนข้างเนียนกว่าเดิมเยอะเลย ลองชูนิ้วขึ้นมา โอ้โห เอาลงไป ตัดขอบ แบมือออกมาข้างหน้า 10 frame rate ดูสีสันความสว่างนะครับ นี่ จะสังเกตว่าคมกว่ากันเยอะเลย นะ ท้องฟ้าสี นี่ครับ
เป็นไงครับวิดีโอซูมก็ดีกว่าเดิม ซูมแสงน้อยก็ดีกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นถ้าแบรนด์อื่นมาถ่ายวิดีโอคือมันก็ไม่ชัดเท่าตัวนี้อยู่แล้ว คือตัวนี้น่าจะเป็นตัว top ที่ถ่ายวิดีโอในรายละเอียดที่แสงน้อยแล้วซูมแล้วค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แบบคูณ5คูณ10เนี่ยแบบรับได้ ยิ่งเป็นรูปภาพนะ ถ้ารูปภาพคูณ100ก็ยิ่งดีกว่า S21 Ultra ค่อนข้างเยอะมันคมกว่า และตัวนี้นะครับ สามารถถ่าย 8K ได้ บางคนบอกไม่ได้ใช้เลย แต่ผมจะบอกว่าโอเค ไม่ได้ใช้จริงครับ แต่ว่าการที่ไม่ได้ใช้หมายถึง มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะหยุดพัฒนา เขาพัฒนามาเป็น 8K 24 frame rate แบบ native นะครับ ไม่ใช่แบบ upscale อะไรทั้งสิ้น มันก็จะมีอาการแบบ crop sensor เข้าไปนิดนึง แต่ว่าความเสถียรวิดีโอเปิดได้ครับ ก็คือกันสั่นได้ วิดีโอ 8K มีความคมชัดที่ดีกว่าเดิมมากจาก S21 Ultra นะครับ แล้วก็พวก rolling ต่างๆ นานาทำได้ดีกว่าเดิม กันสั่นทำได้ดีกว่าเดิม Auto Focus smooth กว่าเดิม นี่คือสิ่งที่ดีมากๆ คือไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้ แต่เขายังพัฒนา 8K อยู่ ซึ่งในอนาคตมันมาแน่ๆครับ เพราะว่ากล้องมันมี 8K ตั้งนานแล้วเนาะ เนี่ย GH6 ก็เพิ่งออกมาถ่าย 5.7K นู่นนี่นั่น เยอะแยะ เดี๋ยว 8K มันก็ต้องมาในอนาคตนะครับ เอาเป็นว่า 8K 24 frame rate native ดีกว่าเดิมมาก ๆ ต่อไปเป็นโหมด Super Steady ตัวนี้เขาเคลมมาว่า Super Steady เนี่ยถ่ายได้ดีกว่าเดิม ปกติเนี่ย Samsung Gen ก่อนจะถ่าย Super Steady ได้แค่เลนส์ Ultra Wide คือเอาเลนส์ Ultra Wide มา crop แล้วทำกันสั่นให้มันดี ตัวนี้ทำกันสั่นของ Super Steady ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail ได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะมี Auto Framing คือเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยกับคนหลาย ๆ คนเนี่ย มันจะแบบซูมเข้าออกให้อัตโนมัตินะครับ แบบเลื่อนไปตาม มันจะจับหน้าคนแล้วก็จะเลื่อนไปตามนะครับ จะใช้ได้แค่ Full HD 30 frame rate ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับในการใช้งานเหมือนกล้องหน้ากล้องหน้าก็สามารถใช้ Auto Framing ได้นะครับ แต่กล้องหลังก็จะได้เปรียบเพราะว่า Ultra Wide มันกว้าง ตัวนี้ Ultra Wide กว้าง 120ไงไม่ได้กว้างมาก แต่มันก็จะเป็น Auto Framing แบบ สมมุติว่าเราถ่ายอยู่มีคนมาเพิ่มเป็น 10 คน มันก็จะดึงออก เพราะมันจับหน้าได้ นี่ก็คือ Auto Framing และที่ดีกว่านั้นเมื่อคุณถ่ายวิดีโอแบบ 4K 30 ใช่ไหมมันแน่นอนมันสลับเลนส์ได้ทุกเลนส์แบบนี้มีซูมเสียงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือฟีเจอร์เด่น พัฒนามาทุก gen ซูมเสียงก็ชัดเจน สลับหน้าสลับหลังได้แล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอไปเปิดฟีเจอร์ที่ชื่อว่าการติดตามจริงๆ มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับในตัวใหม่ๆ การติดตาม auto focus ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแบบสดๆ คุณถ่ายวิดีโอไปปุ๊บ ผมจะให้คุณดู auto focus ของมันก่อนว่ามันนิ่มนวลมาก ไม่มีกระชากครับ คือ auto focus ทำมาได้ดีกว่า gen แบบ S20 เยอะมากเนี่ย โฟกัสไม่กระชากนุ่มมาก เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ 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 นุ่มมาก เดี๋ยวผมจะจับตรงนี้นะครับ ผมแตะไปทีนึงปุ๊บ นี่คือโฟกัสแบบติดตาม ดูนะ เห็นไหม ตามปุ๊บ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 เลย นี่ มาจอนี้ปุ๊บ มาจอนี้ มาข้างๆตรงนี้ก็ยังโฟกัสอยู่เห็นไหม พื้นหลังก็เบลอ เนี่ย มาปุ๊บ เอาออกสิ หาย เอาเข้ามาใหม่ จับ เห็นไหมเนี่ยผมเอาไปลองเล่นดูมาดีมากๆนะครับ คือผมจะเอาไปรีวิวแบบพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถ่ายได้สบายเลยนะ เพราะว่าถ้าล็อกเอาไว้เนี่ย ถ้ายังจับ contrast อะไรพวกนี้ได้อยู่เนี่ย เห็นไหมสบายเลย ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนมันก็ชัดเลยนะ เอาออก เอาเข้ามามันยังจำได้อยู่ อันนี้ถือว่า auto focus รุ่นนี้ทำมาได้ค่อนข้างดี แต่ว่าเดี๋ยวขอลองหลาย ๆ สภาพก่อนนะ ตอนที่ผมไปลองเนี่ย ถ่ายรูป portrait แบบ tele คูณ 3 ที่แบบย้อนแสงเนี่ยมันยังมีอาการโฟกัสยังกึกกึกกักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปลองให้ดีกว่านี้ ถ่าย IG Story ชัดไหม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นใน Top Android ที่ถ่าย IG Story ชัด ก็ถือว่าโอเค
ทดสอบ IG S22 Ultra
เหมือนกบเลยอ่ะ
ทดสอบ IG กล้องหลังนะครับ นี่สามารถใช้ซูมได้เห็นไหม อ๋อซูมได้โอ้โหซูมได้โอ้โห นี่ ultra wide ก็ได้นะครับ นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทีนี้ความร้อนล่ะเป็นยังไง เดี๋ยวความร้อนเนี่ยผมเอาไป test มากับหลาย ๆ ตัวที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 1 รวมถึงตัว iPhone ด้วยนะครับ ผมขออ่านโพยสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นการทดสอบที่ทดสอบมาแล้วก็เราได้ถ่าย footage เอาไว้นะครับ ทดสอบการถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps เป็นเวลา 20 นาทีเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นคือแดดไม่ได้ร้อนมาก อันนี้เราทดสอบแดดไม่ร้อนมาก iQOO อุณหภูมิก่อน test 37 องศา หลัง test 44 องศา iPhone 13 Pro Max ก่อน test 37 องศา หลัง test 45 องศา ขึ้นมา 8 องศา S22 Plus ก่อน test 36 องศา หลัง test 42 องศา S22 Plus ไม่ธรรมดานะครับ S22 Ultra ก่อน test 38 หลัง test 44 พอๆกับ S22 Plus นะครับ อันนี้คือองศาขึ้นพอๆกัน ก็ยังไม่ตัด ถ้ายังไม่ได้ร้อนมากนะครับ คือตัวนี้หลายๆ คนได้ไป test มาแล้วมันก็ยังไม่ตัดนะครับ ตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนนะ เข้ามีนาเมษา มันจะเข้าฤดูร้อน แต่ซัมซุงชอบออกมาตอนมันร้อนมากๆ ตอนฤดูร้อนมันยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ ผมจะสรุปอย่างนี้เซ็นเซอร์ใหญ่เซ็นเซอร์ที่มีระบบอะไรต่างๆนานาครับยังไงก็ร้อนร้อนแน่ๆครับร้อนทุกแบรนด์เท่าที่เรามีโทรศัพท์อยู่ในมือทั้งหมดเนี่ยเราใช้มากับมือเนี่ยทุกแบรนด์มันร้อนหมดครับแต่มันอยู่ที่การจัดการว่ามันจะดีแค่ไหนตัวนี้เนี่ยถามว่าเอาอยู่ไหมก็ไม่ก็มันก็ขึ้นเร็วครับแต่ว่าถ้าว่าเทียบกับแบรนด์อื่นมันก็ยังน้อยอันนี้แค่เริ่มต้นนะครับหลังจากนี้อีกเป็นเดือนๆเราไป test อีกทีหนึ่งนี่คือเราไป test มาถ่าย footage กันมาให้ดูให้ชมกันฉะนั้นถ้ามันหลังจากนี้มันได้รับการอัปเดตอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งตัวนี้ข้อดีมันคือเวลาเราถ่าย 4K 60 เนี่ยมันต้อง standby เลนส์เอาไว้เวลาสลับกล้องเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วเห็นไหมสลับไปมาเงี้ยเห็นไหมเนี่ยถ่าย auto focus นุ่ม อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้เรื่องเกมตัวนี้ 1 ชั่วโมงลดไป 25% ต้องบอกว่าใน 25% นี้อันเนี้ยยังเรียนรู้แบตไม่เต็ม 100% เลยนะครับคนที่ใช้ Samsung อยู่ในกลุ่มเนี่ยจะรู้ว่าพอเวลามันเรียนรู้แบตแล้วมันจะอึดขึ้นกว่าเดิมเยอะเนี่ยมันจะมีการปรับปุ๊บแล้วก็เล่นเกม 1 ชั่วโมงครับ ขึ้นประมาณ 16 องศา ถ้าให้เทียบกับ iQOO 9 Pro ที่มีระบบระบายความร้อนที่ดีมากๆ แบงค์ได้ทำลงไปแล้วนะครับ พอๆกันนะครับ เล่นเกมคือร้อนพอๆกัน ตอนนี้นะครับ ถือว่ารับได้นะในการเล่นเกมต่างๆนานานะครับ ROV กราฟิกสูงมาก frame rate 60 frame rate เปิดโหมด soft light นะครับ เล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหา อัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอ การ touch ต่างๆทำได้ดี การวาง skill ต่างๆ ไม่หน่วงไม่ delay สีสันจอสวย ภาพที่ได้คือลื่นตลอดนะครับ 60 fps เสียงมีมิติ เสียงดัง อัดหน้าจอได้แบบไม่มีปัญหานะครับ PUBG Mobile กราฟิก HDR HD frame rate สูง ยังไม่สามารถปรับแบบ 90 fps ได้เล่นได้ลื่นๆ ทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอการ touch ดีมาก การหันซ้ายหันขวาเร็วๆ หรือการคุมปืนนิ่งมาก gyroscope ลื่นมาก ตามมือไม่หน่วงไม่ delay ภาพต่างๆ ดูสวยมากรายละเอียดมองชัด จอใหญ่เล่นง่าย ใช้งานพื้นที่หน้าจอได้เต็มที่ และดูภาพลื่นมาก เสียงดีแยกซ้ายขวาได้ชัดเจนระยะใกล้ไกลดี อัดหน้าจอลื่นไม่มีปัญหานะครับ PUBG New State Graphic Ultra Frame Rate สูงสุดเล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหาทั้งอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอการ touch ต่างๆทำได้ดี หันซ้ายหันขวาเร็วๆ หรือการคุมปืนต่างๆทำได้ดีเหมือน PUBG Mobile Gyroscope ดีไม่หน่วง อัดหน้าจอไม่มีปัญหานะครับ Asphalt 9 กราฟิกสูงเล่นได้ลื่นไม่มีปัญหาอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอลื่นเหมือนกันการ touch ต่างๆทำได้ดี ตอน drift หรือกดเทอร์โบต่างๆ gyroscope ดีมากเอียงซ้ายขวาทำได้ดีมากๆ เสียงดีมีมิติ ฟินมากนะครับแบงค์บอก อัดหน้าจอเล่นไปด้วยก็ลื่น แต่จะกระตุกเล็กน้อยในฉากที่แบบมีรถชนกันอะไรเงี้ย Genshin Impact กราฟิกสูงสุด frame rate 60 fps เล่นได้ลื่นแค่ช่วงแรกๆครับ ช่วงหลังๆจะกระตุกการ touch ต่างๆทำได้ดีแต่จะกระตุกและควบคุมจอไม่ค่อยได้ เนื่องจากมันกระตุกเนาะภาพสวยจอแสดงผลดี สวยสด แต่ดูภาพไม่ลื่นตามาก เสียงมีมิติอัดหน้าจอไม่แนะนำเลยเพราะมันกระตุก ต้องรอการอัปเดตปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับ Genshin Impact นอกนั้นก็เล่นได้โดยปกตินะครับนี่คือการเล่นเกมแล้วก็การควบคุมอุณหภูมิของมันนั่นแหละต่อด้วยเรื่องปากกาครับ ตัวนี้จะดีกว่า S21 Ultra คือสามารถใช้ไม้กายสิทธิ์ได้แล้ว กดปุ่มกดชัตเตอร์นี่เห็นไหมนี่เล่นพักอะไรได้เนี่ยเล่นเพลงนะ พอดชาร์กพี่หลามมา
ไฟฟ้า EV รถแห่งอนาคตผู้มาก่อนการ
นะ ลดเสียงก็ทำแบบนี้แล้วก็ลดลงได้ นี่ปึ๊บเห็นไหมลดเสียงลงลดเสียงลงนะลดเสียงลง เสียงขึ้น เสียงขึ้น กดไป คลิปถัดไป พอดช้าอีกแล้ว พอดช้าอีกแล้วโอ้โหผมดูพี่หลามเยอะมากนะเนี่ยปิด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 โอ้โหปิดปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูวันหลังนะครับของพี่หลามก็สามารถที่จะกด เนี่ยเป็นบลูทูธได้นะครับทำคอนเทนต์คนเดียวแบบนี้กดสลับ กล้องหน้ากล้องหลัง หรือว่ากดแบบนี้แล้วก็เลื่อนเป็น วิดีโอกดอัดวิดีโอได้ แบบนี้ เลื่อนเป็นกล้องหลังแบบนี้เลื่อนเป็นกล้องหน้ากด2ทีเลื่อนอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ใช้ในการ present งานเลื่อนสไลด์เลื่อนนู่นเลื่อนนี่ใช้ได้นี่คือใช้ไม้กายสิทธิ์ได้เหมือนเดิมแล้วเหมือนตระกูล Note 20 Ultra แล้วนะครับซึ่ง S21 Ultra มันใช้ตัวนี้ไม่ได้ซึ่งดีมากแล้วก็ปากกาครับมีความหน่วงที่ต่ำกว่าเดิมถึง 70% คือมันเร็วติดมากๆคือไอ้ตัวเดิมผมก็ค่อนข้างจะแยกไม่ออกแล้วนะตัวนี้คือแบบเร็วติดมากๆอ่ะ การใช้งานต่างๆนานาที่สำคัญมันสะดวกตรงที่เวลาคุณใช้ไปเรียนหนังสือคุณจะแปลอะไรคุณกดมาได้เลยคุณสามารถแปลภาษาได้ทุกที่ทุกเวลาเนี่ยอย่างเนี้ยผมโหลดหนังสือ Google Playbook มาเนี่ยเห็นไหมโหภาษาอังกฤษทั้งหน้าครับจะเรียนภาษายังไงอ่ะกดปุ๊บ แปลภาษากดตรงนี้ทั้งบรรทัดนะครับทุกบรรทัดเลยจะแปลแค่ไหนเราก็ลากครับปุ๊บ นี่ เราก็แปลเลยครับเราก๊อปก็ได้ก๊อปปุ๊บเอาไปใส่นี่เราคุยกับฝรั่งเราบอกเฮ้ยเนี่ยเราไปก๊อปแล้วก็ใส่ที่นี่ก็ได้ ปุ๊บ นี่กดส่ง ฟังก์ชันฟีเจอร์ปากกาผมทำเอาไว้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมา 5 วิธีใช้ปากกายังไงให้เทพซึ่งตัวนี้ไม่ได้รวม gesture และก็ตรงนี้มีระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับฟีเจอร์แล้วก็สามารถใช้ Samsung DeX ได้ด้วยนะครับไปต่อจอนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ย Samsung DeX ใช้ได้ด้วยเนี่ยทั้งต่อสายหรือว่าจะเป็นต่อแบบไร้สายก็สามารถใช้ได้ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่แบตอึดไหมแบตเตอรี่วันหนึ่งถ้าไม่เล่นเกมตอนนี้คือพอเลยตื่นมา9โมงกลับมา6โมงเย็นเท่าที่ผมใช้นะเหลือแบบ 20-30 ได้เลยนะครับแต่รอให้เรียนรู้น่าจะอึดกว่านี้อีกต้องบอกกันว่าผมเป็นคนไม่เล่นเกมนะครับส่วนมากใช้นำทางเขียนเซ็นเอกสารตอบไลน์ลูกค้าอะไรเงี้ยประมาณนี้แค่นั้นนะครับไม่ได้คนติดโซเชียลต้องแบบโอ้ไถ TikTok ทั้งวันทั้งคืนอะไรประมาณนี้ก็ optimize มาค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรสำหรับ S22 Ultra นะครับเป็นโทรศัพท์ที่จอใหญ่มีปากกากล้องโหดมากถ่ายกลางคืนดีมากอะไรเงี้ยพัฒนาไปได้ดีค่อนข้างดีสำหรับการรีวิวโชว์ฟีเจอร์แล้วก็ความแตกต่างระหว่างรุ่นเก่าแล้วก็เปรียบเทียบรุ่นอื่นดีเสียต่างกันแต่ว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆตอนนี้และตอบโจทย์คนใช้ปากกามากๆนะครับคนกลับมาเยอะเพราะว่ายัดปากกามาให้แล้วและตัวรุ่นน้องไม่แพ้กัน S22 กับ S22 Plus โอ้โหกล้องโหดสุดๆเหมือนกันเดี๋ยวอยากได้ตัวไหนทำรีวิวให้สำหรับวันนี้ผมและ S22 Ultra ต้องขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ